Good morning everyone. สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้มาพบกับคุณครูนุ้ยในชั่วโมงภาษาอังกฤษอีกเช่นเคยนะคะ ภาษาอังกฤษที่เราจะได้เรียนรู้กันในวันนี้ เป็นภาษาอังกฤษระดับชั้นอนุบาล 3 เด็กๆหยิบหนังสือขึ้นมาค่ะ แล้วเปิดหน้า 21 นะคะ เด็กๆเปิดยังคะ ถ้าเด็กเปิดหนังสือเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆไปดูข้อที่ 10 นะคะ คุณครูจะให้เด็กๆเติมคำศัพท์ภาษาไทยก่อนนะคะ ข้อที่ 10 เด็กๆเติมคำว่าหัวค่ะ หออัวหัว ข้อที่ 12 เติมคำว่ามือ มออือมือ ข้อที่ 13 เติมคำว่าผม ผอโอมอผม เด็กๆทันไหมคะ ทันนะคะ เมื่อเด็กๆเขียนคำศัพท์ภาษาไทยเสร็จแล้ว เด็กๆมาอ่านคำศัพท์ภาษาอังกฤษตามคุณครูนะคะ วันนี้คุณครูจะให้เด็กๆนำคำศัพท์ภาษาอังกฤษ มาเติมให้ตรงกับคำศัพท์ภาษาไทยที่อยู่ด้านล่างนะคะ ก่อนอื่นนะคะเด็กๆอ่านตามคุณครูก่อนค่ะ Head ear nose hand arm hair eye mouth foot leg toe shoulder knee เมื่อเด็กๆเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษที่อยู่ด้านบนแล้วนะคะ เด็กๆก็นำคำศัพท์ภาษาอังกฤษมาเติมให้ตรงกับภาษาไทยที่อยู่ด้านล่างนะคะ Number one ข้อที่ 1 ขอแอนอแขน Number two ปออากอปากนะคะ ทีนี้เด็กๆก็อ่านคำศัพท์ภาษาไทยให้ครบทั้ง 13 ข้อนะคะ แล้วเด็กๆก็ไปดูคำศัพท์ภาษาอังกฤษข้างบน คุณครูสะกดให้ฟังอีกหนึ่งครั้งนะคะ H E A D head คำว่า head ตรงกับภาษาไทยคำใด เด็กๆนำคำศัพท์ภาษาอังกฤษมาเติมให้ตรงกับคำศัพท์ภาษาไทยได้เลยนะคะ เด็กๆทำได้ไหมคะ ต่อไปนะคะ ให้เด็กๆเปิดหนังสือหน้า 22 นะคะ หน้า 22 เป็นการทบทวนคำศัพท์ color หลายคนบอกสบายมาก หนูทำได้อยู่แล้ว คำศัพท์สีนะคะ มีทั้งหมด 10 คำด้วยกัน 10 สีด้วยกันนะคะ อันนี้เด็กๆเรียนไปแล้วตั้งแต่ภาคเรียนที่ 1 คุณครูนุ้ยได้นำแบบฝึกหัดมาให้เด็กๆได้ทบทวนกันนะคะ คำศัพท์สีข้อที่ 1 สออีสี หอรอเอืองอเหลือง สีเหลือง ตรงกับภาษาอังกฤษคำว่า อะไรเอ่ย yellow เด็กๆหลายคนตอบได้เลยนะคะ เด็กๆนำคำศัพท์คำว่า yellow มาเติมให้ตรงกับข้อที่ 1 นะคะ ต่อไปข้อที่ 2 สีชมพู ข้อที่ 3 สีขาว ข้อที่ 4 สีม่วง ข้อที่ 5 สีดำ ข้อที่ 6 สีน้ำตาล ข้อที่ 7 สีเขียว ข้อที่ 8 สีส้ม ข้อที่ 9 สีแดง ข้อที่ 10 สีฟ้า คุณครูให้การบ้านเด็กๆ2หน้าแล้วนะคะ วันนี้มีถึง 4 หน้าด้วยกันนะคะ ต่อไปเป็นแบบฝึกหัดหน้าที่ 23 นะคะ หน้าที่ 23 นี้คุณครูอนุญาตให้เด็กๆหยิบแผ่นคำศัพท์ขึ้นมาดูได้นะคะ เพราะว่าเป็นคำศัพท์ใหม่ที่เด็กๆเพิ่งจะได้เรียนรู้คำศัพท์นี้นะคะ อันนี้เขาบอกว่าจงโยงเส้นจับคู่ คือจับคู่คำศัพท์ภาษาอังกฤษให้ตรงกับรูปภาพ bird house rabbit tree snake egg hat เด็กๆทำได้ไหมคะ ให้เด็กโยงเส้นคำศัพท์ จับคู่กับรูปภาพนะคะ เด็กๆพร้อมไหมลูก ทำได้เลยค่ะ อนุญาตให้ดูในแผ่นคำศัพท์ได้นะคะ สำหรับหน้าต่อไป เป็นแบบฝึกหัดภาษาอังกฤษ หน้าที่ 24 โอ้เยอะเลย ไหวไหมคะ เด็กๆเก่งอยู่แล้วนะคะ อันนี้คุณครูนุ้ยก็อนุญาตให้เด็กๆดูในแผ่นคำศัพท์ได้เลย เป็นคำศัพท์เกี่ยวกับ animal animal คืออะไร เด็กๆทราบไหมเอ่ย animal ก็คือสัตว์นะคะ คุณครูจะมีรูปภาพ และมีคำศัพท์ภาษาไทยกำกับไว้ให้ คำแรกนะคะค้างคาว แมว มด เสือ สุนัข นก วัว หมู ปลา เป็ด สิงโต และกบ เด็กๆหยิบแผ่นคำศัพท์ขึ้นมา แล้วอ่านภาษาไทยในแผ่นคำศัพท์ และเขียนให้ตรงกับรูปภาพที่อยู่ในแบบฝึกหัดหน้าที่ 24 นะคะ แล้วอาทิตย์หน้าเด็กๆ ก็จะได้รับคำตอบ ซึ่งคุณครูจะนำคำตอบมาเฉลยให้เด็กๆได้รู้นะคะ ว่าเด็กๆทำถูกไหมนะคะสำหรับวันนี้ คุณครูนุ้ยก็หมดเวลาแล้วลาเด็กๆไปก่อน อย่าลืมเด็กๆทำแบบฝึกหัดกันทุกคนนะคะ โอเคนะคะ บ๊ายบายค่ะ